ถึงแล้วพลูแมนที่ไม่มีใครแมนในนี้เลย ดูจากสีกระเป๋าก็รู้เลยว่าไม่มีใครแมนเลย เดี๋ยวเขาทำบุญเขามาตีฆ้องทีหลัง ปิง มึงไปซื้อมาคืนวัดเลย
มิสแกรนด์ขอนแก่นจะเป็นใครดีคะ
มิสแกรนด์พัทลุงจะเป็นใครดีครับ
และนี่ก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้จ้าที่อุดหูเพราะว่าคนในทริปอ่ะมีคนกล
บอสว่าน่าจะเป็นเอิร์ธเพราะว่าบอสไม่เคยมีกลเลย
จริงมะกลมะ
นิดเดียวแบบเบามากๆแบบเป็นเสียงแบบกระซิบอะ
จริงเหรอ
กูสมควรใช้สิ่งนี้ไหม
อาจจะเป็นอะไรต้องใช้
เราวันนี้จะนอนกับใคร
อ่ะพัทลุงหรือขอนแก่น
ของพี่มิเชลใช่ไหมเราให้ พัทลุง
ให้อะไร
พัทลุง
พัทลุงเหรอ
ลุงพี่มิเชลอาจจะเป็นเหมาะการเป็นสาวใต้หรือเปล่าหน้ามีความแบบฝอดนิดนึง
จริงแต่ว่าแอบคิดว่ามิเชลอ่ะดูหน้ามีความฝอเป็นความเป็นใต้นิดนึงนะแต่ก็แอบไม่แต่ว่าไม่ต้องสืบหรอกถ้าเป็นพัทลุงอ่ะเพราะว่าพวกเราอ่ะได้มงขอนแก่นกันไปแล้วไงบอส
แต่มองหน้าพี่มิเชลหรอฉันเห็นทะเล
หา
หอยไง
หา
ทะเล
เห็นทะเล
มิเชลไงหอยเชล
เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันเป็นอะไรนะ
เป็นแน่นๆเป็นแบบ เสียว
ทำไมกระเทยทักกันชอบทักว่า
หุ่นดีขึ้น เห็นไหม จริงเหรอ อันนี้กินแอนโนคว
ไปวันเดียวแล้วมึงดูกระเป๋า ยอด and then
ยังไม่ได้24 ชั่วโมง
เกย์ตัวจริงเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ
ถูกเขามีแค่นี้เราใบเดียว
backpack แต่ รองเท้า Hermès นะจ๊ะ สรุปวันนี้ธีมชุดประจำชาติมึงใส่ชุดอะไร
มีชุดประจำชาติชุดราตรีแล้วก็ชุดอะไรอีกนะ
ชุดองค์ชา
ชุดองค์ชาติ
ชุดสำหรับสืบพันธุ์
ได้ตั๋วมาแล้วครับทุกคนเราจะบินไปขอนแก่นกันนะจ๊ะ ไปกันแบบโอ้โหจุกอ่ะ
ร้านย่างนะคะ
ภาพรวมกระเทยมากมึงแก๊ง dream girl มาก
ไปขายย่างกันที่ขอนแก่นกันนะคะ
โอเค
จริงเหรอวันนี้ใครเป็นเจ้าของแผงคะนี่หรือเปล่า
นี่ไงแผง มาแล้ว
นี่มึงดูกูพาเด็กกูมาเด็กๆกูสามคนตัวเรียกกันได้
เลิศอ่ะ อ้าว วันนี้ไม่เป็นแอร์หรอคะ
วันนี้ลาค่ะ
ยังไงคะ
อดทนจนกว่าจะแล
ภาพรวมมากถึงขอนแก่นแล้ว
ได้ได้
คือทริปนี้เราต้องเป็นแบบแม่เมืองนะคุณเฟิร์สทำใจลำบากไหม
ไม่เลย
ไม่แล้วแผนเราคือ
ไม่แต่จริงเป็นคนเชียงใหม่
ก็เชื่ออยู่เพราะหน้าดูต่อนยอนอะ
วันนี้เขาว่ากันแล้วเมื่อกี้เขาต่อบทกันเขาบอกว่าเขาอะจะลามง
ว่า ลามง
อำลามงหม่อมต้องคิด speech นะ
ได้ เดี๋ยวเจอเลยคืนนี้ชุดอำลาแบบมิสแกรนด์นะหน้ามืดจ้ะ
เดี๋ยวจะพาไปกินตำกระเทยสาเกตนะคะเขาบอกว่าขึ้นชื่อมากๆที่นี่เพราะใกล้สนามบินด้วย
ว้าว
ใช่เป็นกระเทยก็ต้องกินตำกระเทยค่ะ
กระเทยก็ต้องอุดหนุนกระเทยป่ะ
ใช่เพราะเหมือนเกย์ support เกย์เรื่องปกติ ไม่เฟิร์สจริงๆแล้ววันนี้เฟิร์สเหมือนผู้ใหญ่บ้าน
นั่นนี่คือเมียผู้ใหญ่บ้าน
ใช่
เมียผู้ใหญ่บ้าน
เมียแรงมากเมียกระเป๋าสีแรงมากส่วนผู้ใหญ่บ้านกระเป๋าชมพู pink ชี slim ขึ้นเยอะเลยเนาะ
ชี slim ขึ้น
ไม่อูดละเดี๋ยวนี้
เขาบีไม่ได้นะ
เขาบีไม่ได้นะ
เขาลงบูธหรอยาจ่อย
ยาจ่อยต้องเข้ามันมีช่วงหนึ่งที่ชอบซื้อยาจ่อยตักตอกตอกคำว่าจ่อยแปลว่าผอม แบรนด์ชื่อจ่อย อีเฟิร์ไม่กล้ากินวิตามินซีอะไรอย่างงี้ไม่กล้ากินบอกว่ามันกังวลต่อตับมันไม่ดีเดี๋ยวแบบตับจะพังแต่กินแต่แดกยาจ่อย ก็คือมึนหัวแล้วก็อองมาถึงทุกวันนี้เพราะยาจ่อย แต่กูขออย่างหนึ่งวันนี้ยา ชีดันเด็ดขาดชีดันแล้วหายกูทุบเลย
ไม่ดันเลยนะ
ห้าม
ชีดันคืออะไร
ชีดันคืออะไร
ชีดัน
ชีดันแล้วก็
ชีดันปุ๊บพอกินเหล้าปุ๊บอู้กำลังจะมาละอู้กำลังจะมาปุ๊บ ชีดันละกลับบ้านหนีกลับบ้านเลย
อ้วกตัวเอง
ใช่
อ้วกมันเริ่มดันขึ้น
อะไรก็ตามที่รู้สึกว่าจะอ้วกบอกไปเลยชีดัน
จังหวัดนี้มีไดโนเสาร์ปะ
นี่ไงไดโนเสาร์นี่ไดโนเสาร์
เต่าล้านปีโบ
ตะคิวกับเจไหน เจนี่หรือเจนี่อุ้ยแพ้พันภูริมากป้ายคือตำกระสาเกต จริง
มีน้ำมะตูมมาสั่ง
มะตูมฮัลโหล
ที่มันเห็นน้ำมะตูมใช่ไหม
น้ำมะตูมไม่มีครับ
เขาพากันกินเป๊ปซี่แม็กน้ำส้ม
ก็ลงมาแบบ
ยายมาก
เหมือนเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานนี้ยังไงอะซอย
กูสงสารพี่พันมากผู้ชายเนาะชวนกินไอติมผู้ชายก็ถือไอติมมาคิดแคทอะไรว่าแล้วชีก็เลยแบบ
อ้าวโอเคกินก็ได้ผู้ชายชวนบอกว่ากินไอติมไหมครับกูเลยบอกว่าอ๋อกิน เดินไปตู้ไอติมเสร็จแล้วปุ๊บอีจอยเดินมา กูเลยบอกว่าจอยจริงๆอ่ะพี่อยากกินอันนี้
ไอติมโบราณไอติมโบราณไอติมโบราณ แต่ว่าพี่กลัวไม่ match กับเขาพี่ก็เลยหยิบคิดแคท
แล้ว ฝืน taste มากพี่ปาทำไมฝืน taste
แหมน้ำมะตูมอีดอก
พี่บอสบอกว่านี่ภูแมนแต่ไม่มีใครแมนเลย
เราถึงแล้วภูแมน
ถึงแล้วภูแมนที่ไม่มีใครแมนในนี้เลย ดูจากสีกระเป๋าก็รู้เลยว่าไม่มีใครแมนเลย เออถ่ายรูปถ่ายรูป
นางสาววรวี
ได้แล้วอะไร
จะไปลงฮอเน็ตจะไปลงฮอเน็ต
ถ่ายรูปอีบอสไปลงฮอเน็ตไม่น่าละโอ้ยฮอเน็ตนะครับคนนี้
เข้าได้
เข้าได้
เอารูปดีๆกว่านี้ได้ไหม
ตอนนี้นะครับทุกคนในขณะที่เพื่อนๆกำลังพักผ่อนอยู่ที่โรงแรมนะครับเพราะว่าเวลาเรามันมีน้อยใช่ไหมเราก็เลยต้องให้เพื่อนเนี่ยได้แบบ ดื่มด่ำกับการนอนของเขาก่อน <laughs> หน้าที่ของเราก็คือตอนนี้เราอยู่กันที่ตะวันแดงนะครับ ภารกิจเราวันนี้ก็คือไปเชียร์มิเชลเสร็จแล้วปุ๊บไปกินร้านลาบบาบาอะไรก็ตามแล้วก็มาดื่มต่อ แล้วก็ได้คนท้องถิ่นมาด้วยได้คนพื้นที่มาด้วยนี่จ้า
สวัสดีค่ะ
อุ้ยติดหน้าเวอร์ ตอนนี้ก็เลยแบบว่ามาเขาเรียกว่ามาเอาตั๋วเหรอ
รับตั๋ว
รับตั๋วสำหรับคืนนี้ก็คือเราจองโต๊ะมาก่อนแล้วนะครับวันนี้เราจองไปทั้งหมด3โต๊ะเพราะว่าวันนี้มีคอนเสิร์ตลาบานูด้วยแต่ก็ไม่รู้จะแยกร่างยังไงเพราะว่ามันจะต้องมาเอาโต๊ะก่อนตามธรรมเนียมก็คือต้องมีคนมาเฝ้าโต๊ะถึงจะจองโต๊ะก็ตามถูกไหมเราก็เลยจะส่งป๊า <laughs> ป๊าแท้ๆของพัดเลยมา เอาโต๊ะก่อนเพราะว่าป๊าอยากมาเที่ยวด้วยก็ภาพรวมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะคืนนี้เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเพราะว่าพ่อกูไม่เคยเจอเพื่อนกูเลยโอเคแต่ตอนเนี้ย มาเอาตั๋วแล้วก็เดี๋ยวเอาไปส่งให้ป๊าป๊าใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวกัน กลับไปแต่งตัวแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปดูมิเชลกันนะครับโครงการส่งตั๋ว อารา โบกมือ <laughs> โบกจริงด้วยโบกจริงด้วย
หมายเลข7มิเชลเบอร์แมน
เป็นครั้งแรกนะครับที่รู้สึกว่ามาเชียร์นางงามแล้วเหมือนขึ้นมาต่อยมวยด้วยเลยรู้สึกดีมากๆเลยวันนี้ แต่เข้าใจ feeling แล้วอะตอนเนี้ยเข้าใจ feeling ยังสนุก
อะไรนะ
เข้าใจ feeling ยัง
ไม่มีอีกแล้วเสียง
<laughs>
มิเชลเบอร์แมนอายุ 30 ปี น้ำหนัก 50 กิโลกรัมส่วนสูง 170 เซนติเมตรสัดส่วน 32 26 36
Ladies and gentlemen, this is the moment we have been waiting for.
เฮ้ย
มิสแกรนด์ขอนแก่นจะเป็นใครดีคะ
มิสแกรนด์พัทลุงจะเป็นใครดีครับ The new Miss Grand ขอนแก่น 2025 and Miss Grand พัทลุง 2025 goes to
และมิสแกรนด์พัทลุง 2025 คุณมิเชลเบอร์
ขออีกหนึ่งท่านนะครับ We are Grand the one and only.
Morning ครับทุกคน คือภาพรวมเมื่อคืนคือสนุกมาก คือ joy มาก จบที่ตะวันแดงแล้วก็พังที่ตะวันแดงเช่นเดียวกันนะ เป็นไงขอนแก่นสนุกปะ
สนุกมาก สนุกแบบไม่คาดคิด เพราะว่า production เมื่อคืนคือร้านอะไรนะ
ตะวันแดงตวดตวด
เออตวดคือ production ดีมาก
เออ
แสงสีเสียง
ทุกคนพูดเรื่องนี้
ดีจริง แล้วแดนเซอร์เปลี่ยนชุดบ่อยมาก
ไม่แต่โชว์เลิศ
นับแล้วอ่ะเออเยอะ
โชว์คือแบบโซเลิศอ่ะ จริงๆพี่ แต่ถือว่าเมื่อวานเนี้ยมิสแกรนด์ขอนแก่นพัทลุงเขา run งานได้ดีนะสำหรับฉันในมงจริงเชียร์แบบขาดใจเวอร์ ฉันพิมพ์ลงกลุ่มเลยนะ ที่มาด้วยกันบอกว่าห้ามใครประกวดอะไรนะ กูเหนื่อยกูเหนื่อยมาก
แค่กรีดก็เหนื่อย
ที่เสียงกูเป็นอย่างเงี้ยกูเหนื่อยมาก เมื่อคืนเป็นไงบ้างคะ GRAND กูบอกเลยว่า GRAND ติดหัวเวอร์
ติดหัวไม่ไหว
ถึงแล้วนะจ้าฮาลองเบย์พร้อมกินผักไหมเด็กๆชาดามึงหมูเด้ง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 หมูพี่กับหมูน้องช่วยกัน พี่โทนี่กับพี่หมูเด้ง สดใสจังเลยค่ะคุณพี่ สั่งแหนมเนืองไป
ย
ฮาลองเบย์นะฮะทุกคน สรุปเจอไหมผีอ่ะ
โทรหาพี่แจ็คไหม
แจ็คดีอ่ะแจ็คดี
แจ็คดี
พี่ดีขอนแก่นค่ะ
ฉันสงสัยว่าทำไมขอนแก่นมันถึงมีไดโนเสาร์เยอะ
ก็เพราะว่าเป็นดินแดนไดโนเสาร์ค่ะ
อันนี้
ใกล้ใกล้ใช่ใกล้กาฬสินธุ์ค่ะไดโนกาฬสินธุ์เจอ1ตัวไอเจอ 1,000 ส่วนที่นี่เจอตัวนี้ค่ะ
ใครไม่มา หนองแล้วแว
กินพืช ใช่
ไม่เอาดีๆอันนี้มึงแซวหรือพูดจริง
เอาอันนี้จริงๆมีไดโนเสาร์จริงๆเมืองขอนแก่น
ฟอสซิล
ขุดเจอฟอสซิลใช่
แต่ไม่ได้กินพืช
ไดโนเสาร์แดกมึงอะค่ะ
ไม่มีลิฟต์ต้องเดินเวลาเขาเวียนเทียนก็คือเวียนทั้งหมด9ชั้นเลย
ฮะ
เขาเวียนข้างล่าง
เวียนข้างบน
ใครบอก
ก็เดินเล่นได้
อันนี้เขามั่ว
มึงมั่วประวัติศาสตร์
ไม่ใช่หมายถึงว่าแล้วแต่เราจะเลือกเดินว่าเราจะเดินบนชั้นไหน
ระหว่างเถียงกัน
อย่าประมาทเลยลูก
insert
ได้
โอ้ยจู
เขาบอกว่าก่อนจะเข้าวัดต้องไปตีระฆังระฆังให้ได้
หรอ
ไม่ใช่ว่าไหว้เสร็จค่อยมาตี
ตี ทุกคนตี เออปิงโอ้ยปกติอะเขาทำบุญเขามาตีคล้องทีหลัง ปิง มึงไปซื้อมาคืนวัดเลย มึงไปซื้อมาคืนวัดเลย กู เชื่อกูเถอะว่าท่านมาละไป
กูรู้แล้ว
สงบบ้างชีวิตอะ
มันแก้ว ทำบุญเสร็จแล้วคุณคอ
ไปตี
ไปตีเร็ว
มันหลุดแน่นอน
ไปตีเร็ว รอบเมื่อกี้เป็นรอบซ้อม
ใช่
กูมันหลุดชัวร์อีโก้
เห็นไหม
ทั้งของหลุดกวาดน้ำก็น้ำหก
และครั้งนี้ไม่ตีก็ดัง
ใช่ค่ะ
ก็ไม่เห็นดังดังดัง
ไม่ดังอ่ะ
เพราะคนตีก็ไม่ดัง เออเขาเป็นออินวันหรือเปล่า
เอออาจจะใช่ multifunction
เออ สรุปไหมฮะ ไม้หักอีกหาซื้อมาให้เขาเลยนะภาพรวมคนไทยอ่ะพอบอกว่าพระอุปคุตเป็น feel แบบว่ามีกินมีใช้ ตัดภาพมา โอเคจบทริปขอนแก่นแล้วนะครับภาพรวมคือ joy คือ
ทำทุกอย่างแล้วอะ
ครบปะ
ไหว้พระ
ไหว้พระ เจอแม่ปุ้ย คือตอนนี้เดี๋ยวนี้ขอนแก่นนะเวลาเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดของมุมไหนของขอนแก่นก็ตาม จะมาขึ้นเครื่องต้องเผื่อเวลาสักประมาณ1 ชั่วโมง
จริงแล้วรถ
เพราะว่ารถมันติด
รถเยอะมากจริงไม่คิดว่ารถเยอะเยอะขนาดนี้
แล้ว แล้วถ้าเป็นช่วงเลิกงานนี่คือรถติดมาก I think แบบคือแต่ก่อนนะ15 นาทียังทันนะเราเฟิร์นเนาะ เดี๋ยวนี้นะ จะอ้อมซ้ายอ้อมขวาอ้อมหลังก็ติด เพราะว่าทุกคนรู้ทุกซอกมุมแล้ว แต่ฉันชอบนะ ความภาพรวมเมื่อวานเนี่ย
มันรวมเกินดิ
รวมจริงที่
overall เต็ม10ให้เท่าไหร่
กูให้10กูชอบ แต่ทริปทีนี้มีความสุขมากเพราะว่าได้ arrange ทริปแบบว่าหมายถึงว่าได้จัดทุกอย่างจัดแจงทุกอย่างแล้วเราเป็นแบบเป็น feel แบบว่าพอไม่คือเวลาคนมาเที่ยวจังหวัดเราเราก็แบบอยากจะแบบว่า พาไปนู่นไปนี่ไปนั่นเข้าใจป่ะแต่เวลามันไม่พอจริง
เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องมาสั่งอาทิตย์หนึ่ง
ๆ เขาบอกว่ารอบหน้าเขาอยากไปเชียงใหม่ค่ะ
เออได้
ก็บ้านเฟิร์สอีกรอบหนึ่ง
พอจริงๆ
ไปร้านพี่เฟิร์ส
ฝากไว้หน่อยร้านอะไร
เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้าน7โมงขายอาหารเช้าแต่เปิดถึง4โมงเย็น
จบนะทุกคนก็คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปไหนกับเพื่อนๆ เพราะว่าสนุกมากภาพรวม 9 คนจองคิวไว้เหมือนเดิม โอเค โอเค บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน
ใช้ยืมพลังงานอยู่
ฮัลโหล เต้ง พอดีพี่อยากดื่มต่อแล้ว พี่ยืมมีพนักงานมีลำโพงไหมอ่ะ ไม่มีลำโพงเลยเหรอ
ไม่สั่งซื้อ Shopee นะปะ Shopee ถูกกว่า
อีโบเฮียพวกมึงเสียงมันเข้าไปข้างในหมดแล้ว
Shopee ถูกกว่า